ยีราฟแคระใครตามหาครับนี่ CHEV 2.5 LT ปี 2018 ครับตัวยกสูงเนาะเงินสด 360,000 บาทครับผมปีแรกนะครับจ่ายเก็บให้ผ่อนแค่ 2,900 นะครับ ไม่ต้องผ่อนราคาเต็มนะโปรช่วยผ่อนครับหลังจากหมดโปรโมชั่นนะครับผ่อนราคาเต็มอยู่ประมาณ 5,900 บาทครับผมนี่มาห้องเครื่องเดิมๆนะครับผมไม่ทำอะไรนะ นี่เปลี่ยนท่อ1ใบนะครับคันนี้ได้แม็กวิลขอบ 18 ยางหนาครับ จัดทรงมาเรียบร้อยครับ ข้างหน้า 5 นิ้วสอดนะฮะ ข้างหลัง 3 นิ้วสอดหน้า 5 หลัง 3 นะครับเตี้ยพอหรือเปล่านี่นะครับขับยากขับลำบากต้องคันนี้ นะครับแคปเปิดได้นะครับ เลขไมล์ 69,000นะครับ นี่นะครับหน้าจอสัมผัสเกียร์ 6 สปีดแอร์แบ็ก2ลูกเบาะผ้า นะฮะฟังเสียงท่อได้ไหม เอาสามนี่พอแล้วครับผมนี่สนใจก็ ทักมาเลยนะฮะเบอร์โทรนะครับปักหมุดอยู่ใต้คลิปนะครับโทรหรือ add ไลน์ก็ได้ได้จากเข้มจัดให้ดับโปรเตนอนแก้วครับ